สวัสดีครับผมอยู่กับรายการ TACastGameZ Channel นะครับ วันนี้จะมาเล่น PayDay 2 นะครับผม เป็นเกมใน Steam ซื้อนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อนะ เพื่อนผมซื้อมาให้เล่นนะครับผม นะครับผมก็ ใครจะเล่นนี่กับผมก็ทักมาได้นะครับผม PD นะฮะ PD 2 นะครับ โอ้ย ไอ้หน้ากากไอ้สัตว์ ต่อไปปืนนะครับ ปืนผมมีเยอะเลยนะ ปืนนะปืน นี่ครับมีเยอะมากนะครับผม ผมก็อยากเล่นซองนะครับซองมานะครับ ต่อไปนะปืน เล่นแบบนี้นะครับ ต่อไปคือมีดนะครับมีดนี้ไปเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นดาวกระจายนะครับนี่ไปเลยนะครับผมชุดของไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วเนาะ เพื่อนผมก็เล่นมา ค่อนข้างที่จะชำนาญแล้วนะ PD นะครับผม เฮ้ยไม่ใช่ออฟไลน์ ต้องเล่นแบบออนไลน์นะฮะ โอเคนะครับตึมนะฮะ สามารถจะเล่นอันไหนดีดีกว่า เล่นอันนี้ดีกว่านะ ความยากนี้ระดับ หาอะไรวะเนี่ย หนึ่งกะโหลก เอาหนึ่งกะโหลกดีกว่า โอเคครับไว้เจอในตอนเข้าเกมนะครับผม โอเคครับมาต่อนะครับ ก็กด ready ไปเลยนะครับ นี่ผมจะชื่อแบบนี้นะครับ เลเวล 71 นะครับผม ก็ทักกันมาได้นะครับ ทักกันมาได้ เล่นกันได้ดูนะ โอ้ไอ้บ่าวนี่ใครวะเนี่ย เอาเล่นดิครับ โอ้โจโจ โอ้ย มาถึงแม่งมึงก็เล่นกูแล้วไง โอ้ยแลก นะครับก็แหลกขออภัยนะครับ โอเคนะครับ อุ้ย ไอ้ยะเรือระเบิดแฟลตตดนั่นเองนะระเบิดตด โอ้ย โดนทางไหนวะเนี่ยทางหลังเหรอ อุ้ยเชี่ย ไม่ยิงไม่ถูกแล้วผม แม่งเออหาที่กำบังแป๊บนึง เฮ้ย ทำอะไรนาย อยู่นี้ไม่เห็นเหรอ โอ้ยเฮียไม่เห็นหลับจำนะ โอ้ยไม่ตายไม่ได้ ไอ้เฮียเอ้ย ไหนวะ ผมเล่นซองนะผมเล่นซอง ไอ้เหี้ยจ่อหน้าครับผม ไหนมา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยระเบิดเหี้ยอะไรวะ เอฟเฟกต์ช่างสูงอ่ะ เอฟเฟกต์มันโคตรสูงเลยเอ้ย เชี่ยอยู่ไหนวะเอ้ย ไอ้เชี่ย ไม่โปรเลยอ่ะ ยิงไม่ถูกยิงไม่ถูกตายนะครับผม อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นู่นใช่ไหมหลังนู่นใช่ไหมยิงไม่ถูกยิงไม่ถูก ตายครับผม ยิงครับผม ที่ยิงไม่ถูกนะครับ เป็นปืนหวานนะครับ โอเคนะครับผม ก็กระสุนน่าจะหมดแล้วนะครับ เล่นกระสุนมันยังไม่หมดหรอกนะครับไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าบนอย่าบนอย่าบน โอ้ย หมวกหลุดแล้วนะครับ เออ ไม่อยู่ตรงนี้มึงไม่เห็นอีก เดี๋ยวมึงเล่นอะไรมึงเล่นอะไร กูเลยเอ้าซองยังไม่นั้นทีอย่า เฉย เฉยเอ้ยระวังระวัง ไอ้ยาเออ แม่งซองกูเล่นกับคนที่ใหญ่นะ คนนี้ก็ไม่เล่นนะ โอ้กูโดนเชียร์แล้ววะเอ้ย เย็ดแม่ กูโดนละนาวอ่ะ อ้าวกูโดนตลอดกูโดน แม่งกระสุนหมดไอ้สัส หายไปซะ หน่อเออไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่มาไม่มา โอเคอุ้ยล้มครับผม ไอ้เหี้ยปืนนี้กูก็ ช่วยด้วยช่วยด้วย กูช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้เหี้ยใส่กระสุนอยู่ครับ เอ้ยกูนอนแล้วสัตว์ มึงเอาอุ้ยเหี้ย มึงเอาเหรอ มึงแม่งนอนอีกแล้วอ่ะ มึงเอาเหรอ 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 ขอบคุณครับพี่ พี่เป็นเพื่อนที่ดีมาก ส่วนผมก็ อาจจะ พี่ครับช่วยผมด้วยครับผม พี่ช่วยกูด้วยพี่ พี่ เงินอ่ะพี่ครับ พี่อยู่ไหนหมดแล้วพี่ พี่อยู่ไหนหมดพี่ พี่ครับ พี่ครับ โอ้โหใจว่าพี่เป็นเพื่อนที่ดีมากครับพี่ โอ้โหช่วยผมเอาไว้นะผมก็ มึงยิงมาอีกแล้วไง โอ้อยู่นี่อยู่นี่ พี่ครับผมล้มอีกแล้วครับ ผมเล่นไม่เป็นนะครับ พี่ จบกันสักทีใจคนที่โลเล ไอ้เซต พี่ครับช่วยผมด้วยครับ พี่โอ้โหพี่สองคนติดคุกไปแล้วผม ส่วนกูก็จะติดเป็นคนที่สามนะครับผม เป็นอะไรที่ตีนมากนะครับผม พี่ครับเดอะนิวไว้อย่างนี้ครับช่วยกูด้วยครับอ๋อ อ๋อ ผมติดคุกแล้วนะฮะ ก็เป็นอะไรที่กวนตีนกวนตีนนะครับ ไอ้บ่าวนี้เขาทำไมครับไอ้บ่าวนี้ครับ เหลือคนเดียวคนนี้นะครับ เขาช่างที่อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค หลบไปดิจิตอลนะผมอย่างนี้นะครับ เพื่อนผมอ้าว ใช้ปืนกลหนักเลยนะเนี่ย ก็เป็นไรวะ <laughs> ทุกทรมานนะ แต่คนนี้เป็นไรวะเนี่ย เราเมาตดเรา <laughs> โอ้ ข้างบนครับผมข้างบนครับ ไอ้เหี้ยตัวหายแล้วเนี่ย แม่ง โดนจับแล้วผม โอ้ย ไม่มีสองตัว เอ้ย ไม่ใช่ มีสองตัวที่อยู่ด้านหลังกำแพงด้านนู้น แม่งแหลกแหลก frame rate ตกไอ้สัตว์ยิงอะไรวะ อ๋อ ไงล่ะพี่ว่าเทพไหมล่ะ เฮ้ยอยู่นู้นครับอยู่นู้นข้างหน้าผมไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นอีก โอ้ย what fucking โอ้โหนั่นแทงนะครับ มาถึงเล่าหัวไปนิดนึงนะครับ อ้าวอ้าวอ้าว frame rate ตกครับผม โอ้ยแหลกแหลกแหลก frame rate มันจะตกถึงไหนโอ้โหวิ่งเร็วใช่ไหม ไอ้เหี้ยติด PB อ่ะ <laughs> เวลายิงผมจะ ไปซ้ายไปขวาโอ้โหมันเป็นดงแล้วผม กาดยิงครับ frame rate ก็ตกนะครับไม่ครับกาดยิงครับผมแม่งจนหน้าตานะครับ อีก1 นาทีนะครับเฮ้ยใครเอา เข้ามาแล้วครับผม โบอะไรอย่างนี้ โอเคมาช่วยทำมาหากินนะฮะ รู้สึกว่าคีย์บอร์ดผมจะตกไปด้านล่างนะอันเก่าไอ้เหี้ยกูไปเก็บขึ้นมาหรอกนะฮะ โอ้โห เอ้ยมาครับผมยิงครับ ยิงครับผมยิงยิงยิง โอเค ไหนวะ เฮ้ยเหี้ย โอ้ยโอ้ย นัดแล้วมึงนี่ โอเคโอเค frame rate ตกครับผม lag นิดนึง กูว่า lag เยอะนะฮะ โอเค แล้วผมคนเดียวที่ติดคุกนะเนี่ยผมก็จะดูไปนะครับ ดูไปดูไป โอเคมาแล้วครับ โอเคไปครับผม โอ้ยทำไมกูเดินช้านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมึงลงไปสิครับ อย่าให้ผมต้อง โอ้ยเหี้ยตกครับเอ้ย ช่วยกันด้วยผมโม่ครับผม เป็นคนโม่นะครับตกมาตาย นะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ เท่มากหมุยกราฟิกก็สวยเหลือเกินเฮียที่เล็งกูไม่มีแล้ว ไอ้เฮียโอ้เฮียจางเลยเซต มึงจะ ไม่ก็ช่วยกันเลยเหรอฮะ มาช่วยโอ้ยนักเลงดีนะโอ้โหดูฟังเสียงครับ ไอ้เฮียหูมึง นอกจากตามึงยังไม่ดีหูมึงยังไม่ดีนะกูตายเลยไหม ไอ้เฮีย โอ้โห frame rate ตกกระสัตว์ นะ frame rate ตกโอเคนะผมต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะผม แล้วพบกันไหนไหมไอ้เป็ดนี้เอ้ยมึงช่วยเพื่อนกูหน่อย เฮีย โอ้ยเฮียมึงไม่ร้อนละ เฮ้ยใครมาช่วยมา อ๋อกำลังนอนชมวิวอยู่นะชาวเป้านะโอเคนะผมก็สนใจที่นะผมก็โหลดไม่ได้นะผมPD 2ซื้อใน Steam ก็ได้นะ ไม่กี่บาทนะแต่ผมไม่ได้ซื้อนะผมโอเคนะผมต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะผม ขอบคุณครับผมเย้อ้าว ตายแล้ว2นะผม โอเคบ๊ายบาย